สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมช่องบ่าวเหนือพาลุย ทางเพจทาง YouTube ครับ วันนี้ปากันวันที่ สิบเอ็ด เดือนกรกฎาคมปี หกเจ็ด พิกัดป่าอำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่ครับ
จ้า ก่อนเข้าป่ามื้อนี้สาวแนทมีเคล็ดลับดีๆมาบอกต่อด้วยจ้า
ครับ เซรั่มจุฬาครับ
ความงาม <laughs> จ้า
นี่ เสริมความงามเนาะ
เสริมความงามความมั่นใจนะจ้ะ
ครับผม
ก่อนเข้าป่ากะทาก่อน
ครับผม
ก่อนนอน ตอนเช้าเนาะใส่สองเทื่อจ้ะ
ครับ ครับ
หน้าใสหน้าฟูจ้ะหน้านุ่ม
ครับผม ครับ
ใส่ดีจึงบอกต่อนะจ้ะ
ครับ ท่านใดสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจใต้คอมเมนต์นะครับ ออกสายสแนทจะเข้าไปตอบเนาะ
จ้า
ครับผม
จ้า
ครับ ฝากไว้ตัวครับเนาะ
จ้า
ครับ
ใส่ดีจึงบอกต่อเด้อจ้ะ
ครับ
ไปตอนนี้บ่าวใส่ก็จะพาเข้าป่าหาเห็ดคือเก่าเนาะจ้ะมื้อนี้
ครับ รุ่นกันครับวันนี้จะมาเฮ็ดหยังเนาะ ครับผม
จ้า
ไปไปเลยครับ ลุย